มีการปฏิบัติมันมีแบบนี้ ในตอนต้นจริงๆตั้งใจนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งลอยอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างบน ต่อมา มองข้างหน้ามองข้างบนไม่เห็นแอบไปอยู่ในอก สบายมาก เข้าไปอยู่ข้างในใจข้างในอกของเรา แต่ภาพพระพุทธรูปที่เราเห็นนี่บางครั้งบางทีเราจับเอาภาพพระพุทธรูปนั่ง แต่บางคราวดูไปดูไปท่านเปลี่ยนเป็นนอน บางครั้งเปลี่ยนเป็นยืน เป็นอิริยาบถต่างๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จงถือว่าเป็นเรื่องของท่าน ท่านจะเห็นท่านนั่งท่านนอนท่านยืนท่านเดินก็เป็นเรื่องของท่านเราต้องการจุดเดียวคือตัวเห็นเข้าใจไหม อย่าจิตไปตามว่าเวลานี้พระพุทธรูปนั่งเวลานี้พระพุทธรูปยืนนอน มันจะไปกันใหญ่จิตจะฟุ้งซ่าน ได้เห็นภาพของท่านบางทีเปลี่ยนสี เรานึกถึงภาพพระพุทธรูปที่มีสีเหลืองเป็นสีทอง บางคราว เอาจิตเข้าไปจับไม่ต้องเพ่งนะไม่ต้องใช้ตาเพ่งจิตนึกเฉยๆไม่เฉยนึกถึงไปเห็นภาพไปภาพไปสีเหลืองก็กลายตัวทีนิดทีนิดจางไปจางไปจางไป ถ้าสีจางไปอย่างนี้ก็จะไปนั่งบ่นในใจจะไปกลับบังคับว่าต้องเหลืองอันนี้ไม่ถูกต้อง ตามธรรมดาถ้าจิตมีสมาธิสูงขึ้นสีของพระพุทธรูปจะกลาย จะเป็นสีเขียวสีแดงสีขาวถ้าจากสีเหลืองก็เหลืองอ่อน อ่อนลงไปอ่อนลงไปในสุดก็เป็นสีขาว จากสีขาวก็เริ่มเป็นสีใส ถ้าใสสะอาดที่สุด ถือว่าเวลานั้นอารมณ์เป็นฌานสี เหมือนกับแก้วใส ต่อไปถ้าที่แก้วภาพรูปแก้วใสสะอาดที่สุดก็เป็นแพรวพราวเป็นระยับตอนนี้เป็นอารมณ์วิปัสสนาญาณถ้าจะถามว่าการเจริญแบบนี้เป็นสมถะภาวนาจะเป็นวิปัสสนาญาณได้ยังไงก็ต้องตอบว่าการหาเนี่ยต้องมีพร้อมกันทั้งสามอย่าง ทั้งศีลทั้งสมถะทั้งวิปัสสนา หรือที่เรียกว่าทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ศีลมีความสำคัญ ตัวสมถะก็คือตัวสมาธิอารมณ์ตั้งอยู่ ถ้าขณะใดที่ท่านิวรณ์ไม่กวนใจเราเวลานั้นจิตก็เป็นฌาน นี่เรียกสมาธิและการที่จะรักษาศีลได้จะเจริญภาวนาเป็นสมถะภาวนาได้ก็ต้องมีปัญญา ตัวปัญญาจริงๆมาก่อนมีความเข้าใจว่ารักษาศีลเป็นของดี เจริญภาวนานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเป็นของดีนี่เป็นตัวปัญญา ฉะนั้นในขณะที่เราเห็นภาพพระพุทธรูป อันดับแรกเป็นสีเหลือง ต่อมาบางครั้งจะว่าเป็นรูปนั่งบ้างเป็นยืนบ้างเป็นเดินบ้างเป็นนอนบ้างเป็นเรื่องของท่าน แต่จงอย่าคิดว่า จะไปดูพวกนักศิลป์ก็แล้ว เดี๋ยวนักกสิณตำราบอกนี่ไม่ได้เป็นกสิณโทษรูปเปลี่ยนแปลง อย่าไปเชื่อเขานะ ว่าเขาก็พูดได้แต่ก็ทำไม่ได้พวกนั้น ต้องถือว่าถ้าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็ช่างนั่นคือรูปพระพุทธเจ้า เราเห็นท่านด้วยความเคารพในท่าน ถ้าขณะใดถ้ายังเป็นสีเหลืองอยู่จึงถือว่าเป็นอุคคหนิมิตปกติ ถ้าเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยละน้อยค่อยๆจางไปจางไปจางไปถึงขาว ถือว่าเป็นอุคคหนิมิตเต็มอัตรา ถ้าต่อไปใสเป็นแก้วเริ่มเป็นประกายตัวนี้เป็นปฏิภาคนิมิตเวลานั้นจิตเป็นฌาน ก็ลงความว่าอันดับแรกขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจับพระภาพพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งตามเราชอบ แต่บางทีเราต้องการดูพระองค์นี้อยู่จนชิน แต่บางวันเกิดขึ้นมาว่าโน่นพระพุทธรูปวัดป่าเลไลก็สวยใช่ไหม หรือว่ากัลยาณมิตรใหญ่ดี หรือว่าที่วัดสุทัศน์อะไรนะ พระพุทธโคดมอะไร สักศรีสักยมุนีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน องค์นั้นท่านใหญ่เราชอบเป็นนั้นว่าจะชอบองค์ไหนก็ใช้ได้เวลาไหนเราเคยชอบองค์นี้วันหลังจะไปชอบองค์นั้นใช้ได้หมด ต้องถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน